ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เรามาจะ เราจะมาเล่น Genshin นะครับ ในอีเวนต์ใหม่นะครับ ชื่อว่า นะครับ Crossfire กลมกิ้งเหลือเจ็ดวันครับ วันนี้ผมอัดนะ ก็จะได้ของประมาณนี้แหละครับ ที่แรกมีปีโป้เงิน สี่ร้อยยี่สิบ ถ้าทำครบนะครับ อ่าสิ่งแรกนะครับ คุณต้องรับ quest มาคุยกับไอ้คนสองคนนี้นะครับ
急ごう。
สองคนนี้นะครับ แล้วคุณก็เล่นซึ่งผมทำไปแล้วนะครับ ไม่ทำให้ดูนะครับ ลืมอัด <laughs> นะครับ อ่าเสร็จปุ๊บคุณก็มาเข้าตรงนี้นะครับ จะมีประมาณห้าด่านครับ เหลืออีกสองอันยังไม่ปลดล็อกสำหรับผมนะครับ คือคุณรอทีเดียวมาทำทีเดียวก็ได้ แต่ผมทำทำทีละวัน อันแรก อ่ะ วิธีการเล่นก็คือ อันนี้นะครับ กฎของการทดสอบก็คือยิงไปเรื่อยๆครับ ยิงไปเรื่อยๆ อธิบาย อันนี้ก็จะเป็นเหมือนระเบิด วี อาร์ และอันนี้ก็คืออะไรสักอย่างนะครับ อ๋อ อันนี้ก็คือ ถ้าสมมติสลามมันไหลลงมาเนี่ย ถึงตรงนี้มันจะได้นับแต้มนะครับ อันนี้คือโอเวอร์โหลดนะครับ ก็คือกระสุนที่เรายิงเนี่ย มันจะมีหลายธาตุนะครับ ธาตุไฟ ธาตุน้ำแข็ง ธาตุหลายธาตุครับ และพอธาตุไฟฟ้าไปโดนกับธาตุไฟมันก็จะติด overload เยือกแข็งก็คือถ้าน้ำแข็งไปโดนไฟฟ้าก็จะประมาณเนี้ยครับ ละลายก็คือเอาน้ำไปโดนไฟมันก็จะละลาย ประมาณนั้นแหละครับ เข้าใจยัง เข้าใจแล้วเดี๋ยวสาธิตให้ดูกับทดสอบไอ้เนี่ยนะครับ ยังงงๆกับวิธีการเล่นคือเนี่ยเดินซ้ายมันไปขวา เดินขวามันไปเข้าใจแต่คือแบบทำไมต้องทำให้มันเป็นแบบตรงกันข้ามกันด้วยนะครับ อ่ะนี่ การเล่นที่ไม่รู้ถูกต้องหรือเปล่า เช่นอันนี้นะครับ overload อ่ะ อันนี้คุณก็คุณยิงไปนะครับ อ่ะ ปึ๊บ นี่ครับ อ่ะ รอบนี้มีอะไรมากันให้ด้วยเป็นไง โอ้ thank you มาก เล็งยากครับ ไอ้แบบใหม่ โอ้โอ้โอ้ บางทีมันเลย โอ้ย ไป เออ ร้อยเลย นี่ก็กาดกาดยิงไปเลยครับ ตันผ่านเฉย ใช้ระเบิดเวลา โอ้ยมันมีอะไรบ้าง ทีทีเนี่ย โอ้ โห โอ้ มีมีแล้ว ฮะ นี่เลย อู้ต้านทาน เป็นเกมชิวๆนะ จัดได้เลย โอ้โหย ลงจากทิศทาง ปึ๊บไปก่อนโอ้ยเอาออกไปเอาออกไป เออ มันต้องไปทางนี้ ปัญหาใหม่ก็คือไอ้เนี่ยไอ้พวก ผมเคยคอมโบมากกว่า น่าจะร้อยยี่สิบคอมโบที่สูงสุดเนี่ย นะร้อยสิบห้า อ่ะ ทีนี้นะครับเราก็จะมาเก็บของรางวัลการรวมทั้งหมดนะครับ ที่นับมาคือร้อยยี่สิบปิโมเจมนะครับ ก็ไม่ได้เยอะ แล้วก็ไม่ได้น้อย ใช้คำว่าเยอะนั่นแหละถูกแล้ว อ่ะ แล้วเราก็จะมีตู้ใหม่นะครับมาสุ่มพี่นิว ทงคัตสึเอ้ยไม่ใช่เอ่ออะไรคาซึฮะนะครับ แล้วก็ มีอาวุธใหม่ประมาณนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนครับ <laughs> เขาบอกพี่นิวโหด
ごきげんよう。私はフォンテーヌの最高審判官。私を呼ぶ際は、
เขาบอกพี่นิวโหดนะครับครับผม
姓であるヌビレットを使ってくれ。これはわざと君を遠ざけているわけではない。
ได้เฉย
あまり関係が近すぎてしまうと、
อ้าว เฮ้ยอยู่ดีๆก็ได้ล่ะเกมมันก็แบบ
司法制度の不正を疑われかねないのでね。
ใจดีเกิน จริงๆผมมีการันตีครับ
何か要求があれば、
เนี่ย ผมมีการันตีพี่นิว
行営層から運ばれた水を
นะครับ ทำไมเฮียนะ ผมให้ดูเลยประวัติผมเนี่ย ผมนะครับ นี่มันยังไม่ขึ้นเนี่ย เป็นบั๊กอะไรของมัน อ่ะ คุณหาคำว่าจีนครับ อ่ะ ผมกะสุ่มเล่นๆเนี่ย เก็บการันตีไว้รอไอตัวใหม่อะ จำชื่อไม่ได้ละ นี่นี่นี่ อันนี้ตู้อธิษฐานตัวละครตู้เลดนะครับ นับไปนะ อ่ะ อันนี้ตัวแรกนะครับ มีหน้าละห้า โอเค ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามห้า สี่สิบ สี่ห้า ห้าสิบ ห้าห้า หกสิบ หกห้า เจ็ดสิบ เจ็ดห้า แปดสิบ หู ผมได้โลที่แปดสิบเอ็ด ผมไม่แปลกใจ ทำไมถึงได้ โอ้โห ผมนี่ดวงดีมากครับ โอ้โห ผมดวงดีมาก โอ้โห ผมดวงอย่างดีครับ ได้การันตีพอดี การันตีซับซ้อนครับ <laughs> โอ้โห มา ไหนพี่นิว โอเค ผมขอลงย้อน ไอ้ของลงแบบ หลังไมค์ละ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน อะไรเนี่ย ครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย